ต๊อด ปิติไม่พลาดกระแสลุงศักดิ์และศรีสุวรรณ ถูกพูดถึงอย่างมากเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 18 ตุลาคม 2565 นายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เดินทางไปยังปอท.เพื่อร้องให้ดำเนินการตรวจสอบกรณีเดี่ยว 13 ของโน้ตอุดม ก่อนถูกนายวีรวิทย์ รุ่งเรืองสิริผล ผู้ชุมนุมคณะราษฎร และอดีตผู้ชุมนุมเสื้อแดงปี 53 เข้ามาทำร้ายร่างกาย ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอาทิ อ๋อมสกาวใจที่ได้เคลื่อนไหวสั้นๆ โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า มันทัช เฮ้ยพี่ศรีเป็นยังไงบ้างคะ เจ็บมือไหมคะพี่ คนเกลียดพี่ไหมไม่รู้ แต่คนรักพี่เพิ่มขึ้นแน่นอน พี่ขวาพิฆาต และต้องบอกว่าล่าสุดต๊อดปิตินั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว โดยเขานั้นก็ได้โพสต์ข้อความสั้นๆว่า ใจร้ายกับนักร้องจัง ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของต๊อดปิติอย่างมากมาย